الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องมุสลิมีนที่อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮ์ ชีวิตของเราที่ดำรงอยู่ บนเส้นทางแห่งอัลอิสลาม ศาสนาที่มีเป้าหมายเพื่อให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่บนความบริสุทธิ์ บนฟิตเราะห์ กมลสันดานธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรามา ตั้งแต่เราเกิดมาจากท้องของมารดา อิสลาม เป็นศาสนาแห่งฟิตเราะห์ พวกเราทุกคนเกิดมาในสภาพที่บริสุทธิ์ไม่มีบาปใดๆทั้งสิ้น กุลลุเมาลูดินยูลดุอะลัลฟิตเราะห์ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกว่า เราสร้างมนุษย์มาในสภาพที่บริสุทธิ์ไม่มีบาป แต่เมื่อเราโตขึ้น วันเวลาผ่านไป มีชัยฏอนมาเกี่ยวข้อง มีอารมณ์ฮาวานัฟซูมาเกี่ยวข้อง มีการล่อลวง มีการหลอกลวงจากมารร้ายมาเกี่ยวข้อง ทำให้เราหันเห ทำให้หัวใจของเราสะสมจุดดำวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก ยะกูลุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กาลอัลลอฮ์ อินนีคลักตุอิบาดีฮุนะฟาอะกุลละฮุม วะอินนีคลักตุอิบาดีฮุนะฟาอะกุลละฮุม อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าแท้จริงแล้วฉันสร้างบ่าวของฉันมาในสภาพที่บริสุทธิ์ทุกคน แล้วเหตุใดเราถึงมีบาป วะอินนะฮุมอะตัตฮุมุชชยาตีน ฟัจตาลัตฮุมอันดีนิฮิม วะฮัรรัมัตอะลัยฮิมมาอะฮลัลตุละฮุม วะอะมรัตฮุมอันยุชริกูบีมาลัมอุนซิลบิฮิซุลตานา หลังจากนั้นชัยฏอนก็จะมาหาพวกเขา โดนล่อลวงจากชัยฏอนดึงพวกเขาออกไปจากความบริสุทธิ์ที่พวกเขากำเนิดมา พวกเขาทำให้สิ่งที่ฮาลาลกลายเป็นสิ่งที่ฮารอม และแน่นอนทำให้สิ่งที่ฮารอมกลายเป็นสิ่งที่ฮาลาลสิ่งที่ฮาลาลกลายเป็นสิ่งที่ฮารอมวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก ทำให้พวกเขาชิริกต่ออัลลอฮ์ ทำให้พวกเขากล่าวอ้างต่ออัลลอฮ์ในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้พูดไม่ได้มีหลักฐานจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พี่น้องครับให้เราตระหนักอยู่เสมอ ภารกิจของชัยฏอน คือการล่อลวงให้มนุษย์ทำบาป ไม่ว่าจะรูปแบบต่างๆและหนึ่งในนั้นก็คือ การซินา การผิดประเวณี การมีความสัมพันธ์ทางเพศที่อัลลอฮฺตะอาลาห้าม วันนี้อาจจะเป็นวันที่มีคนทำบาปนี้เยอะที่สุดในโลกวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องคุยเรื่องนี้สักนิดหนึ่งให้เห็นว่าอิสลามห้ามเรื่องนี้เอาไว้อย่างชัดเจนในคัมภีร์ของพระองค์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัซซินา กะบีเราะตุนมินัลกะบาอิร ซินาเป็นบาปใหญ่ ที่มีการประมวลโทษตามบทบัญญัติของอิสลามทั้งในดุนยาและวันอาคิเราะห์ เป็นหนึ่งในบาปที่ทำลายโครงสร้าง ที่อิสลามเรียกว่ามะกอซิดุชชะรีอะห์ อัลคัมส์ หลักโครงสร้างเจตนารมณ์แห่งบทบัญญัติอิสลามทั้ง5ประการ อิสลามต้องการที่จะปกป้อง อะกีดะห์ อิสลามต้องการที่จะปกป้องศาสนาปกป้องชีวิตปกป้องทรัพย์สิน ปกป้องสติปัญญาและปกป้องเกียรติยศแห่งวงตระกูล ชิริกทำลายศาสนา การฆ่าคนทำลายชีวิต ริบาทำลายทรัพย์สินดอกเบี้ยทำลายทรัพย์สิน สุรายาเมาทำลายสติปัญญา และอันสุดท้ายอัซซินาการผิดประเวณีทำลายเกียรติยศแห่งวงตระกูล เพราะฉะนั้นอัซซินาเป็นหนึ่งในจำนวนสิ่งที่บดขยี้และทำลายเจตนารมณ์ของอิสลาม หนึ่งใน5ประการนี้ พี่น้องครับในอัลกุรอานุลกะรีมอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ตรัสว่า วะลาตักรบุซซินา อินนะฮูกานะฟาฮิชะตันวะซาอะซะบีลา สู่เจ้าทั้งหลายอย่าเข้าใกล้การซินา การใช้คำในอัลกุรอานุลกะรีมมีความหมายที่ละเอียดมาก อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอย่าเข้าใกล้ เป็นคำสั่งที่มีความละเอียด ซับซ้อนหรือมีความละเอียดอ่อนมากกว่าคำสั่งว่าอย่าทำซินา อย่าเข้าใกล้ซินาแปลว่าไม่ใช่เฉพาะตัวของซินาเท่านั้นที่เรา จะไปทำได้แม้กระทั่งสิ่งที่จะนำไปสู่การซินา สื่อหรือปัจจัยสาเหตุที่จะทำให้มนุษย์คนหนึ่งตกลงไปในหลุมพรางแห่งการผิดประเวณีอย่าเข้าใกล้มัน ตาที่จะพาไปสู่การซินา หูที่จะพาไปสู่การซินา อะไรต่างๆที่เป็นการล่อลวง นำไปสู่การทำซินาจริงๆอย่าเข้าใกล้มัน อย่าเข้าใกล้สาเหตุที่จะทำให้เราตกไปสู่ พฤติกรรมอันชั่วช้านี้อินนะฮูกานะฟาฮิชะเป็นฟาฮิชะ ฟาฮิชะก็คือสิ่งสกปรกสิ่งที่เลวทรามและเป็นหนทางที่ชั่วร้ายที่สุด อัลฟาฮิชะ หรืออัลฟาฮชาถูกระบุเอาไว้ในอัลกุรอานุลกะรีมหลายที่เหลือเกิน และหนึ่งในจำนวนอายัดที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอัลฟาฮิชะหรืออัลฟาฮชา แท้จริงแล้วคือการเรียกร้องของชัยฏอน วะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอน อินนะฮูละกุมอะดูวุมมุบีน อินนะมายะมุรุกุมบิสซูอิวัลฟะฮชา วะอันตะกูลูอะลัลลอฮิมาลาตะละมูนอย่าได้ตาม ย่างก้าวของชัยฏอน ชัยฏอนมันคอยดึงเราออกไปทีละนิดทีละนิด มันคอยชวนเราไปทำผิดต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทีละก้าวทีละก้าว เวลาที่เราถูกชัยฏอนดึงไปทีละนิดทีละก้าวต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม อย่าตามก้าวย่างของชัยฏอนเพราะมันเป็นศัตรูที่ชัดแจ้งสำหรับพวกเจ้าโอ้มนุษย์ทั้งหลายแท้จริงแล้วชัยฏอนสั่งให้เราทำอะไรอินนะมายะมุรุกุม บิสซู ชัยฏอนจะไม่มีทางสั่งให้เราทำดี สิ่งที่ชัยฏอนสั่งเป็นสิ่งชั่วร้าย ไม่ว่ามันจะถูกใจเราแค่ไหนไม่ว่ามันจะสวยงามหรือรู้สึกดีแค่ไหนถ้ามันเป็นงานของชัยฏอน แน่นอนว่ามันจะต้องนำโทษนำความชั่วมาให้กับเราอินนามายะมุรุกุมบิสซูวัลฟะฮชาอัลฟะฮชาคือสิ่งที่สกปรก คือสิ่งที่เป็นฟาฮิชะอุลามะบางคนถึงกับอธิบายว่ากุลลุลฟะฮชาฟิลกุรอานิลกะรีมฮุวะซินายะกูลุลกัลบี อัลฟะฮชาฟิลกุรอานิลกะรีมฮุวะซินา เวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอัลฟะฮชายะมุรุกุมบิลฟะฮชาชัยฏอนสั่งให้ทำสิ่งที่สกปรกคำว่าฟะฮชาในอัลกุรอานตรงนี้ก็คืออัซซินาคือการผิดประเวณีวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกถึงแม้ว่าจะมีตัฟซีรอื่น ที่อธิบายคำว่าอัลฟะฮชะหมายถึงบาปที่สกปรกทั่วไปและแน่นอนว่าซินาคือหนึ่งในบาปที่รวมอยู่ในคำนี้โดยปริยายอยู่แล้ว พี่น้องครับ บทบัญญัติของอิสลาม ได้ห้ามการซินาเอาไว้อย่างชัดเจน และบอกว่ามันคือผลกรรมผลพวงจากการล่อลวงของชัยฏอน นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เรารอดพ้นจากการซินาได้คือการยึดมั่นอยู่กับบทบัญญัติของอิสลามการวิงวอนขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้เราตกลงไปในหลุมพรางแห่งความสกปรกนี้ ในอิสลามได้กำหนดโทษของผู้ที่ทำผิดซินาด้วยการโบย100ครั้ง ถ้าเป็นคนที่ยังโสดอยู่ ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้ว แน่นอนว่า ต้องถูกขว้างด้วยก้อนหินจนเสียชีวิตนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก มีการอธิบายว่าทำไมต้องลงโทษแบบนี้ ในขณะที่ความผิดอื่นๆไม่ได้ลงโทษแบบนี้ อับดุลกัยยิมในอิลามุลมุวักกิอีน อันร็อบบิลอาลามีนยะกูล วะอัมมัซซานี فإنه يزني بجميع بدنه والتلذذ بقضاء شهوته يعم البدن والغالب من فعله وقوعه برضا المزني بها فهو غير خائف مما يخافه السارق من الطلب فأوقب بما يعم بدنه من الجلد. คนที่ทำผิดซินาเนี่ย อิสลามบัญญัติให้โบยเพื่อให้รู้สึกเจ็บทั้งตัว บทลงโทษที่เหมาะสมกับความผิด ของการทำซินาเนี่ยเวลาทำซินาเนี่ยชะฮวัต อารมณ์มันได้รับความสุขทั้งตัว เพราะฉะนั้นไม่มีบทลงโทษใดที่จะเหมาะสมกับคนที่ทำผิดซินามากไปกว่าการโบยเพื่อให้รู้สึกหลาบจำ ให้รู้สึกเจ็บทั้งตัว ถ้าไม่ทำอย่างนี้จะไม่หลาบจำและอย่าทำเป็นเรื่องเล็กๆกับการทำผิดซินาวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก และอาจจะเป็นเพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่มีการลงโทษแบบนี้ทำให้การซินาถึงแพร่กระจาย ทั่วทั้งโลกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกจนกลายเป็นเทศกาลประจำปี ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมในขณะที่วันอาคิเราะห์ โทษของผู้ที่ทำซินาในวันอาคิเราะห์จะถูกเผาในเตาที่เรียกว่าอัตตันนูร เตาที่ปิดมิดชิดและจะมีไฟมาจากข้างล่างครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายว่าท่านฝันเห็นมลาอิกะฮ์สองท่าน นำตัวท่านไปเจอกับคนที่ถูกลงโทษในนรก หนึ่งในจำนวนผู้ที่ถูกลงโทษนั้นมีว่าฟันตะลักนาฟะอะตัยนาอะลามิสลิตตันนูรกาลฟะอัฮซิบุอันนะฮูกานยะกูลฟะอิซาฟีฮิละฆะตุนวะอัศวาตกาลฟัตตะละนาฟีฮฟะอิซาฟีฮิริจาลุนวะนิซาอุนอุราوإذا هم يأتيهم لهب من أسفل منهم فإذا أتاهم ذلك اللهب ضوضوا قال قلت لهما ما هؤلاء قال قالا لي انطلق انطلق ثم قال وأما الرجال والنساء العراة الذين في مثل بناء التنور فإنهم الزناة والزواني نعوذ بالله من ذلك. ท่านนบีบอกว่ามาลาอิกะฮ์สองท่านพาท่านไปเห็นผู้ชายกับผู้หญิงที่อยู่ในอาคารเหมือนกับเตาไฟที่ปิดมิดเหมือนเตาอบ แล้วมีไฟมาจากข้างล่างทุกครั้งที่โดนไฟโผล่ขึ้นมา พวกเขาก็จะร้องโหยหวนท่านนบีถามว่าคนเหล่านี้เป็นใครมาลาอิกะฮ์สองท่านก็บอกว่าไปก่อนไปก่อนจนกระทั่งตอนสุดท้ายก็เฉลยคำตอบมาลาอิกะฮ์เฉลยคำตอบว่าบรรดาผู้ชายและผู้หญิงที่อยู่ในเตาอบเหมือนกับเตาอบเนี่ย คือบรรดาคนที่ผิดประเวณีทั้งผู้ชายและผู้หญิงวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อัลอิสลามดีนุลวะซะตียะห์ อิสลามเป็นศาสนาที่มีความเป็นสายกลางมีความยุติธรรม อิสลามไม่ได้ปิดกั้นไม่ให้มนุษย์ตอบสนองความต้องการโดยธรรมชาติของเรา เรามีความรู้สึกทางเพศอิสลามปิดกั้นไหมไม่ได้ปิดกั้นแต่อิสลามไม่ได้เปิดเสรีให้เรามีความประพฤติตัวเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน อยากจะมีความสัมพันธ์แบบไหนก็ได้กลางถนนก็ได้กลางป่าก็ได้กลางสนามก็ได้บนรถก็ได้วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก ไม่มีอิสลามสามารถที่จะให้เราตอบสนองความต้องการของเราในกรอบในขอบเขตที่เพียงพอจะตอบสนองความต้องการโดยธรรมชาติโดยฟิตเราะห์ของเราอยู่แล้วอินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซาน วะอีตาอิซิลกุรบะวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนนี่เป็นอายะห์ที่ระบุชัดเจนว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้น บัญญัติทุกบทบัญญัติในศาสนาอิสลามมีความยุติธรรมอยู่ในตัวมีความดีงามอยู่ในตัวและทุกสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามไม่ให้เราทำแน่นอนมีความชั่วช้าอยู่ในนั้น มีความสกปรกมีความละเมิดมีความชั่วร้ายที่เราจำเป็นจะต้องหลีกห่างจากมันเพื่อให้เราระลึกและได้รับบทเรียนจากอายะห์ต่างๆจากคำสอนต่างๆที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ประทานลงมาเป็นบทเรียนแก่มนุษยชาติ บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีม ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับอินนะมินอัชราติสซาอะห์ในจำนวนสัญญาณของวันสิ้นโลกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับประชาชาติของท่านก็คือ วะยัฟชุวะซินาการแพร่ระบาดของโรคที่เรียกว่าการผิดประเวณีหรือการซินา เพราะฉะนั้น ขอดุอาต่อ Allah อย่าให้เราเข้าใกล้กับสิ่งเหล่านี้ ขอให้ลูกหลานของเรา เยาวชนวัยรุ่นหนุ่มสาวของเราห่างไกลจากสิ่งที่จะมาทำลายพวกเขา ด้วยการล่อลวงของชัยฏอน อีกอย่างหนึ่ง อัลฮัมดุลิลละห์อีก2 ศุกร์2วันศุกร์เนี่ยก็จะถึงเดือนรอมฎอน ศุกร์หน้ากับอีกศุกร์หนึ่ง ก็จะเป็นเดือนรอมฎอนแล้วเป็นเดือนที่พวกเรารอคอย ขอให้พวกเราได้เตรียมตัวเตรียมใจเป็นเดือนที่เราจะได้พักผ่อนจากการล่อลวงของชัยฏอนอินชาอัลลอฮ์ ทุกวันนี้เรารู้สึกเหนื่อยหัวใจของเราถูกนำเสนอถูกโฆษณาจากชัยฏอนจนเราไม่รู้จะจัดการกับมันอย่างไร เดือนรอมฎอนจะมาถึงแล้วเพราะฉะนั้นขอให้เราดีใจล่วงหน้าเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมสุขภาพ เตรียมทรัพย์สินเตรียมแรงกายแรงใจและทุกอย่างที่จะทำให้เรานั้นได้มุ่งมั่น ในการทำดีต่อ Allah Subhanahu Wa Taala ในเดือนรอมฎอนในบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการขัดเกลาตัวเองให้ห่างไกลจากชัยฏอนไม่ยุ่งเกี่ยวกับมักซิยะห์เป็นความโปรดปรานในรอบปีของบรรดาผู้ที่มีศรัทธาและมีความยำเกรงต่อ Allah Subhanahu Wa Taala ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซาคานัตอัวลุไลละตินมินรอมฎอน ซุฟฟิดัติชชยาตีน เมื่อคืนแรกของเดือนรอมฎอนมาถึงชัยฏอนก็จะถูกล่าม เพื่อให้มีบรรยากาศแห่งการทำดี วะมรดะตุลจินวะกุลลิกัตอับวาบุนนารฟะลัมยุฟตะฮมินฮาบาบุนวะฟุติฮัตอับวาบุลญันนะฮ์ฟะลัมยุกลักมินฮาบาบุนวะนาดามุนาดินยาบาฆียัลค็อยริอักบิลวะยาบาฆียัชชัรอักซิรวะลิลลาฮิอุตะกาอุมินันนารวะซาลิกะฟีกุลลิไลละห์เดือนรอมฎอนแห่งคือเดือนแห่งการเรียกร้องสู่การทำความดีเพราะฉะนั้นขอให้เราได้เตรียมใจสำคัญที่สุดเตรียมพร้อมร่างกายและเตรียมพร้อมปัจจัยต่างๆที่ทำให้เราได้ตักตวงความดีอันมากมายในเดือนอันประเสริฐนี้อินชาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลิอิบราฮีม อินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอาลิอิบราฮีม إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.